จากกระแสข่าวชาวมาเลเซียที่ได้มีการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเป็นจำนวนกว่า สามจุดแปด ล้านคน ซึ่งนับว่าเป็นจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มากที่สุดที่เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย ซึ่งเรื่องดังกล่าวนี้นะครับก็เป็นกระแสข่าวในมาเลเซียเช่นเดียวกัน และรวมถึงได้มีชาวมาเลเซียเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องข้อดีของการท่องเที่ยวไทย และรวมถึงมีการเปรียบเทียบกับการท่องเที่ยวของมาเลเซีย คลิปนี้สนับสนุนโดยบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา ที่บอกว่ามาจากช่อง Up Comment รับวันใช้ฟรีเพิ่ม ห้า วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอท ทูบ สามหกศูนย์ สื่อของมาเลเซียอย่าง World of Buzz ได้มีการเผยแพร่ข่าวการที่นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียมีการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเป็นจำนวนกว่า สามจุดแปด ล้านคน ซึ่งจำนวนดังกล่าวเป็นจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มากที่สุดที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย โดยทางสื่อของมาเลเซียได้มีการตั้งคำถามไว้ด้วยนะครับว่าการเข้ามาท่องเที่ยวที่หาดใหญ่นั้นคุ้มค่ากว่าการท่องเที่ยวในลังกาวีหรือไม่ พร้อมกันนี้ก็ได้มีชาวมาเลเซียได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวซึ่งมีการพูดถึงข้อดีของการท่องเที่ยวไทย และรวมถึงมีการเปรียบเทียบกับการท่องเที่ยวของมาเลเซียด้วย โดยทาง World of Buzz โดยผู้สื่อข่าวเจมี่ได้มีการเขียนบทความวิเคราะห์ไว้ว่าดังนี้ เนื่องจากเราอยู่ใกล้ประเทศไทยและสามารถเดินทางทางบกได้ ดังนั้นประเทศไทยจึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของชาวมาเลเซียมาโดยตลอด อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่ากระแสการเดินทางขึ้นเหนือไปยังดินแดนแห่งรอยยิ้มนี้ ตอนนี้ได้กลายมาเป็นกระแสฮือฮาในหมู่นักเดินทางชาวมาเลเซียและยังส่งผลกระทบให้การท่องเที่ยวภายในประเทศได้รับผลกระทบอีกด้วย และยิ่งไปกว่านั้นในปัจจุบันได้มีความคิดเห็นที่ได้รับความนิยมว่าการไปหาดใหญ่นั้นคุ้มค่ากว่าการไปลังกาวี แม้ว่าความคิดเห็นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ แต่ทว่าข้อมูลของนักท่องเที่ยวนั้นมีออกมาอยู่ตลอดเวลา โดยสถิติล่าสุดได้มีการเผยแพร่โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาของประเทศไทย ได้มีการยืนยันว่าประเทศไทยนั้นได้รับความนิยมจากชาวมาเลเซียโดยกระทรวงการท่องเที่ยวของไทยได้ระบุตัวเลขชาวมาเลเซียกว่า สามจุดแปด ล้านคนที่ได้เข้ามาเยือนประเทศไทย ซึ่งมีจำนวนมากกว่านักท่องเที่ยวต่างชาติประเทศอื่นๆ ผู้สื่อข่าวชาวมาเลเซียรายนี้ยังได้วิเคราะห์ต่อไปนะครับว่า ซึ่งถ้าเมื่อเปรียบเทียบกับปี สองพันยี่สิบสอง ที่มีชาวมาเลเซียเข้าไปท่องเที่ยวในประเทศไทยเป็นจำนวน หนึ่งล้านเก้าแสนคน นั่นก็หมายความว่ามีชาวมาเลเซียเข้าไปท่องเที่ยวในประเทศไทยมากกว่าปีที่แล้วถึงสองเท่าและข้อมูลนี้ยังเป็นข้อมูลแค่เดือนพฤศจิกายนเท่านั้น ยังไม่นับช่วงเดือนธันวาคม ซึ่งถือว่าเป็นช่วงไฮซีซั่นของการท่องเที่ยวไทย ครับนั่นก็เป็นรายงานข่าวและรวมถึงบทวิเคราะห์จากสื่อมาเลเซียนะครับ ซึ่งจากประเด็นข่าวนี้เองก็ได้มีชาวมาเลเซียได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ในเพจของ World of Bus โดยชาวมาเลเซียท่านแรกครับเขาแสดงความคิดเห็นว่า ที่พักคุ้มค่ากว่า อาหารคุ้มค่ากว่า และแน่นอน ราคาโดยรวมก็ถูกกว่าเมื่อเทียบกับวันหยุดพักผ่อนในมาเลเซีย ถึงแม้ว่าจะรวมค่าเดินทางแล้วก็ตาม ผมคิดว่าเราคงมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ ในขณะที่ชาวมาเลเซียท่านต่อไปครับท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า ใช่แล้วมันมีความคุ้มค่ากว่าที่จะมุ่งหน้าไปยังชายแดน ทั้งถูกกว่าและคุณภาพของโรงแรมก็ยังดีกว่า ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้มีชาวมาเลเซียอีกท่านหนึ่งได้เข้ามาตอบกลับ โดยเขาบอกไว้ว่า ใช่แล้วแม้แต่สตูลยังคุ้มค่ากว่าการไปเที่ยวกันกาเปอริสอีก มาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวมาเลเซียท่านต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกไว้ว่า ไม่ถึงหนึ่งปีผมไปที่นั่นมาสองครั้งแล้ว เหตุผลก็เพราะว่าเรื่องของอาหารที่อร่อย แหล่งช้อปปิ้ง และที่พักราคาไม่แพง ที่นั่นแทบจะเป็นเหมือนแหล่งแสวงบุญเลย ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า อย่างน้อยที่นั่นก็ไม่มีตำรวจศาสนาที่มาคอยบอกผมว่าผมไม่สามารถทำอะไรกับชีวิตของผมเองได้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ชาวมาเลเซียท่านนี้แสดงความเห็นแบบสั้นๆไว้นะครับว่า ไม่ใช่ที่ลังกาวีอย่างแน่นอน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวมาเลเซียท่านนี้เข้ามาชื่นชมประเทศไทยไว้นะครับ โดยเขาบอกว่าที่นั่นเป็นประเทศที่มหัศจรรย์หลงรักประเทศไทยตั้งแต่ไปเที่ยวที่นั่นตั้งแต่ปี สองพันแปด มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป อย่างน้อยๆประเทศไทยก็ไม่ได้บอกวิธีการแต่งตัวให้กับคุณ ตราบใดที่คุณไม่ได้แต่งตัวหยาบคาย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ท่านนี้ได้มาตั้งข้อสังเกตไว้ว่า คุณจะมาเปรียบเทียบทั้งประเทศกับเกาะเกาะเดียวกันได้อย่างไร ได้โปรดระบุชื่อสถานที่ที่คุณไปในประเทศไทย เพื่อเปรียบเทียบกับลังกาวีหน่อย ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับ ได้มีชาวมาเลเซียสองท่านเข้ามาตอบกลับ โดยท่านแรกเขาบอกว่า คุณพูดแบบนี้คุณต้องการอะไร ไม่ว่าจะเป็นที่ไหน ประเทศไทยก็ยังคุ้มค่ากว่าเมื่อเปรียบเทียบกับลังกาวี หรือแม้กระทั่งมาเลเซีย ในขณะที่ท่านต่อไปครับ เข้ามาตอบกลับว่า ค่าใช้จ่ายต่างๆที่ต้องไปลังกาวีนั้นแพงกว่าเป็นสองเท่า ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมัน ค่าจอดรถ ค่าเรือเฟอร์รี่ ค่ารถเช่า และรวมถึงค่าโรงแรม แต่ว่าถ้าไปหาดใหญ่ เราเสียเพียงแค่ค่าน้ำมันและค่าโรงแรมเท่านั้น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า นักท่องเที่ยวทั้งหมดเหล่านั้นไม่ไปลังกาวี หลังจากความคิดเห็นนี้นะครับ ได้มีชาวมาเลเซียอีกท่านหนึ่งเข้ามาตอบกลับ โดยเขาบอกว่า ทั้งหมดที่คุณว่าไปเกาะหลีเป๊ะและเกาะตารูเตากัน ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้แสดงความคิดเห็นสั้นๆไว้นะครับว่า ผมก็เป็นหนึ่งในสามล้านกว่านั้น ความคิดเห็นต่อไป มาเลเซียค่าเงินอ่อนมาก ประเทศไทยไม่ค่อยได้รับผลกระทบในเรื่องนี้ ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่า ใช่แล้วโรงแรมที่นั่นมีราคาถูก ความคิดเห็นต่อไปครับ มันคุ้มค่ากว่าไม่ต้องจ่ายค่าจอดรถวันละ สิบห้า ริงกิต แถมยังต้องซื้อตั๋วเรือเฟอร์รี่ และจ่ายค่าอาหารแพงๆด้วย ความคิดเห็นต่อไป ความอิสระเสรี สบายๆ และไม่มีตำรวจคอยควบคุมศีลธรรม ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้มีชาวมาเลเซียท่านหนึ่งเข้ามาตอบกลับ โดยเขาบอกไว้ว่า ใช่แล้ว ชายหาดสวย อาหารอร่อย สถานที่ทางประวัติศาสตร์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นวัด ป้อม พระราชวัง และแม็กซ์มวยไทยก็คือที่สุด และที่สำคัญที่นั่นมีสาวๆสวยๆมากมาย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้ออกมาตัดพ้อเล็กน้อย โดยเขาบอกไว้ว่า ไม่มีใครไปที่ลังกาวีกันแล้วหรอ คำศัพท์ลังกาวีไม่มีต่อไปอีกแล้วนะ และที่นั่นก็เริ่มพัฒนาแล้ว ความคิดเห็นต่อไปครับ มาเลเซียมีหลายอย่างที่ทำไม่ได้ แม้แต่คนมาเลที่บอกว่าทำไม่ได้ก็ยังไปเที่ยวที่ประเทศไทยเลย ความคิดเห็นต่อไป พวกเราเป็นส่วนหนึ่งของนักท่องเที่ยวเหล่านั้น และรู้สึกดีใจมากที่ได้อยู่ที่นั่น เราชอบอาหารของพวกเขา มีราคาที่สมเหตุสมผลมาก และการต้อนรับของพวกเขาก็ดีกว่าเรา ความคิดเห็นต่อไปครับ คุณเห็นอะไรในลังกาวีบ้าง อาหารราคาแพง สถานที่ทางประวัติศาสตร์ไม่กี่ที่ ปลากระพงราคา หนึ่งพัน ริงกิต เพราะฉะนั้นไปเที่ยวประเทศไทยดีกว่า ความคิดเห็นต่อไป ผมก็คือหนึ่งในผู้คนพวกนั้นที่ไปที่นั่นสองครั้งต่อปี ความคิดเห็นต่อไปครับ มีชาวมาเลเซียรวยๆจำนวนมากไปฟอกเงินที่นั่น ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับ มีชาวมาเลเซียอีกท่านหนึ่งเข้ามาตอบกลับ โดยเขาบอกไว้ว่า คุณผิดแล้ว คนรวยมาเลเซียไปเที่ยวที่ลังกาวี แต่ใครที่อยากประหยัดเงินก็ไปเที่ยวประเทศไทย มาปิดท้ายก็ด้วยความคิดเห็นของชาวมาเลเซียท่านนี้ครับ ท่านนี้ระบุสั้นๆไว้ว่า ประเทศไทยคืออันดับหนึ่ง ครับผม และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน และพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ